สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมนายติ่งแม่โจ้หกสามนะครับ วันนี้นะครับ ผมพาเพื่อนๆมาดูสับปะรดสีนะครับ ซึ่งเพื่อนๆดูแล้วก็คงจะเห็นว่าเป็นสับปะรดสีที่มีลักษณะสีซีดจางนะครับ แล้วก็ซีดขาวเลยนะครับ อาการนี้นะครับ ปกติวางไว้ตรงนี้ มันจะไม่เป็นสีนี้นะครับ เหตุที่เป็นสีแบบนี้ก็เพราะว่าฤดูกาลที่เปลี่ยนไปนะครับ ดวงอาทิตย์ก็จะเปลี่ยนทิศทางไปด้วยนะครับ จุดที่เราเคยวางสับปะรดสีที่มันเหมาะสมดีแดดกำลังดีร่มกำลังดีนะครับ พอฤดูกาลเปลี่ยนไปนะครับ ดวงอาทิตย์ก็จะเคลื่อนคล้อย เปลี่ยนทิศทางไปเหมือนกันนะครับทำให้ตรงนี้นะครับ ได้รับแสงเยอะเกินไปนะครับ ก็ถ้าภาษาโบราณโบราณเขาจะเรียกตะวันอ้อมข้าวนะครับ พอเข้าช่วงหน้าหนาวนี่ดวงอาทิตย์ก็จะเปลี่ยนทิศทางนะครับ ตรงนี้ได้รับแสงจัดเกินไปนะครับ ก็จะเกิดอาการซีดขาวแบบนี้นะครับ ถ้าเราปล่อยไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับ จะเกิดเป็นอาการใบไหม้ตามมานะครับ จากการโดนแดดเยอะหลังจากซีดแล้วก็จะเริ่มเป็นขอบใบไหม้นะครับ ก็เราต้องแก้ไขนะครับ ด้วยการย้ายไปวางจุดอื่นนะครับ ที่ร่มกว่านี้นะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเราสามารถจะใช้สแลนหรือหาต้นไม้อื่นๆ มาวางบังนะครับบังแสงนะครับ ให้เขาได้รับแสงที่น้อยลงนะครับ ต้องรีบแก้ไขด่วนเลยนะครับ พวกนี้ก่อนที่จะเกิดอาการใบไหม้นะครับ ก็ฝากเรื่องราวเล็กๆนะครับ วันนี้สั้นๆนะครับ ไว้พูดคุยกับเพื่อนๆ ไว้พบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ